สวัสดีครับ มาวิ่ง ด้วยกันครับ ในตอนเย็นๆครับ อากาศกำลังดีครับ แดด ก็พอเหมาะครับมาวิ่งด้วยกันครับ
ยืดเส้นยืดสายทุกครั้งครับ เป็นกิจวัตรครับเป็นนิสัยครับ เพื่อ ลดการบาดเจ็บครับ เราจะได้วิ่งนานๆครับถึงเป้าหมาย100วันครับ ก็ วิ่งเบาๆครับ ให้กล้ามเนื้อนะครับค่อยๆพัฒนาครับค่อยๆพัฒนา ครับ วิ่งไปครับช้าๆครับ ดูจังหวะการวิ่งครับ ลงเท้าเต็มครับเท้าเต็ม ครับ ถ้าตรงไหนมันวิ่งมันเจ็บก็ พยายามครับปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยน นะครับอย่าให้เกิดการบาดเจ็บครับ วิ่งเร็วไม่ได้ก็วิ่งช้าครับ วิ่งช้าไว้ก็เดินครับ แต่ถ้าวิ่งนานๆแล้วครับก็คงจะวิ่งได้สม่ำเสมอครับ ระยะ ตามความเหมาะสมครับ ประมาณ 3-5 กิโลครับ วิ่งไปสูบลมหายใจ ยาวๆครับ ตอนนี้ วิ่งให้ดูยาวๆครับ ยาวๆระยะการวิ่งก็ประมาณสัก1 กิโลครับ1 กิโล วิ่งให้ดูยาวๆครับเส้นทางไปวัด เส้นทางไปวัดนะครับวัดป่าโพนทองครับก็เป็นถนนคอนกรีตครับ ก็ ทางที่ดีครับ ดีครับรถก็ไม่เยอะครับ ธรรมชาติก็สวยงามครับ ระยะทางนะครับจาก ปากถนนใหญ่ครับถึงวัดก็ประมาณ1 กิโลครับ วิ่งไปกลับก็2 กิโลครับ ก็วิ่ง ด้วยความ ระมัดระวังครับ เรื่องสุขภาพนะครับสำคัญ จะได้ ยาวๆครับ ผู้ที่วิ่ง บ่อยๆครับสุขภาพก็จะดี ครับ กล้ามเนื้อก็ จะปรับตัวเรื่อยๆครับ วิ่งจาก เล็กๆน้อยๆครับไปหาเยอะครับ วิ่งดู ธรรมชาติ สวยงามครับไปด้วย ไม่ต้องเร่งรีบครับ การวิ่ง ในช่วงเย็นนั้นก็ หลังจากเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มาวิ่งครับออกกำลังกายครับ ก็ มีทั้งทางที่เป็นคอนกรีตครับและก็ทาง ลูกรังครับ แล้วก็วิ่งเข้าไป ในซอยที่เป็น ลูกรังก็มีครับ มีธรรมชาติครับแล้วก็ดู ครับเพื่อ ระยะทางครับ ที่เหมาะสมครับ ก็วิ่งบ้างครับ ในสถานที่ ที่เป็นธรรมชาติครับ ก็วิ่งไปวิ่งกลับครับ ไม่ต้อง จำกัดว่าต้องเป็นสถานที่ไหนครับ ก็วิ่งดู ดูตรงนั้นตรงนี้นะครับ วิ่งสำรวจพื้นที่ครับ ก็เชิญชวนครับออกมาวิ่ง ด้วยกันครับ จะได้มี สุขภาพที่แข็งแรงครับ วิ่ง ใครทำใครก็ได้ครับไม่ สามารถวิ่งแทนกันได้ครับ ผู้ที่มาวิ่งบ่อยๆ ก็จะ มีสุขภาพดีกว่าครับ เนื่องจากว่า ได้ ออกกำลังกายครับเลือดก็จะไหลเวียนครับ ก็จะมีขับ ของเสียในร่างกายครับขับเหงื่อออกนะครับ ก็จะสุขภาพดีกว่าครับ แล้วก็ร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันครับพวก เม็ดเลือดขาวครับก็จะแข็งแรงครับในการ ต่อต้านเชื้อโรคครับ ก็จะเจ็บป่วยได้น้อยกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายครับ แต่ก็อย่าลืมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ต้องอยู่ในมันที่พอเหมาะครับ ถ้าเยอะเกินไป ก็เป็นอันตรายครับ กล้ามเนื้ออาจจะเกร็ง หรืออาจจะบาดเจ็บได้ครับหรือ หัวใจอาจจะ โดนกระทบกระเทือนครับ เนื่องจากว่า หัวใจนั้นอาจจะเต้นเร็วเกินไปนี่นะครับ ก็ต้อง วิ่งให้เหมาะสมครับที่ตัวเองครับ ถ้าเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันครับอาจจะเป็นหัวใจวายเฉียบพลันครับเหมือนนักกีฬาหลายคนครับที่ เสียชีวิตระหว่างการเล่นกีฬาครับ ก็ต้อง ดูความเหมาะสมของตัวเองครับอย่าไป ออกกำลังกายเยอะครับ ถ้าเหมาะสม ว่าตัวเองเหนื่อยแล้วพอแล้วนะครับก็ให้หยุดครับ แต่ถ้าฝืนเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายครับเพราะนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้อยู่ในความพอดีครับ วิ่ง ช้าๆเนี่ยแหละครับ สุขภาพดีครับถ้าเป็นผู้สูงอายุครับก็ แนะนำเป็นการเดินครับเดินช้าเดินเร็วครับ แต่สำหรับวัยรุ่นนะครับวัยหนุ่มสาวก็วิ่งครับ จ็อกกิ้งเบาๆครับ จะได้ ไม่เจ็บป่วยครับ หรือถ้ามีแรงไหววิ่งก็ฝึกวิ่ง speed บ้างครับ กล้ามเนื้อจะได้กระชับครับ วันละ3รอบ4รอบครับตามความเหมาะสมนะครับ ก็วิ่งระยะสั้นๆครับไม่ต้องวิ่งเยอะครับวิ่งเร็วเนื่องจาก มันจะทำร้ายหัวใจมากเกินไปครับต้องวิ่งในประมาณที่พอเหมาะพอเจาะครับ นี่เสร็จแล้วก็อย่าลืมยืดเส้นยืดสายครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลายครับ ผ่อนคลายไม่บาดเจ็บครับ ปรับเข้าสู่สภาพปกติครับ ท่าละ5 ครั้ง 10 ครั้งครับ ยืดสูบลมหายใจเข้าไปด้วยลึกๆครับ จะได้ ไม่บาดเจ็บครับจะได้กล้ามเนื้อเข้าสู่สภาพปกติครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ต้อง ทำเหมือนกันก็ได้ครับ ทำ อย่างที่ตัวเองทำได้ก็พอครับ ท่าละ5 ครั้ง 10 ครั้งครับนี่
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้โอกาสหน้า มาพบกันใหม่ครับ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ มาวิ่งด้วยกันครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ